สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรโต๊ด2ตัวล่างสูตร A ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเพราะไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ตัว2ตัวล่าง สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4งวดที่แล้ว เข้า3สูตรนะครับหมดสูตรนี้เราจะใช้ สูตร1สูตร3แล้วก็สูตร4ชน เด่นวัดดวงนะครับ ที่1คำนวณได้3 4 5 6 7 8 9 1 3 4 5 6 7 8 9 1ที่2คำนวณได้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8สูตรที่4คำนวณได้1 2 3 4 5 6 8 9 1 2 3 4 5 6 8 9ครับ ชน วัดดวงมาที่ชน3สูตรนะครับ3 3 3 3 3 3 4 4 4 5 5 5 6 6 6 7 7 8 8 8 8 8 8 9 1 1 1 1 1 1เป็น3สูตรได้ตามนี้นะครับก็จะได้ จับคู่ตัวล่าง จับคู่ โต๊ด ล่าง ปีได้ดังนี้34 35 36 38 31นั่นเอง ไม่ได้ <coughs> 34 35 36 38 31 45 46 48 41 56 58 51 58 51 68 61 68 61 81 68 61 81 สมมติถ้าเบิ้ล 33 44 56 88 11 33 44 55 66 88แล้วก็11นั่นเอง สมมติว่าสูตรโต๊ดล่าง A เขาเข้าแล้วเดินต่อมานะครับ2ตัวล่างก็จะอยู่ใน นี้นะครับ ของนี่แหละ นี่ ถ้าเอาแต้มล่างมาตัดนะแต้มล่างมาชนนะ แต้มล่าง แต้มล่าง แต้มล่างใน EP ที่1เด่น058เด่นล่าง ใน EP ที่1สูตร A และ B 1 2 3 9 1 2 6 7 8 9 6 7 8 9ใช้แต้มก่อนเลยนะ ใช้2ใน3สูตรแต้มก็058 058 058 058ถ้าชนแต้มก็จะได้ขีดเส้นใต้นะครับ ถ้าเป็นเด่นก็จะเป็น1 2 3 9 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 1 2 6 7 8 9 1 2 1 2 6 7 8 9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  <coughs> ถ้าชน3สูตรก็จะมี ขีดเส้นใต้แล้วก็2จุด นี่ตัวเดียวเนาะ นี่ชน3สูตร ถ้าชน2ใน3ก็จะเป็น2ใน3สูตร ชนแต้ม2ใน3สูตรชนเฉพาะเด่นไม่ชนแต้ม ชน3สูตรชนเด่นไม่ชนแต้ม2ใน3สูตร เด่นชนแต้ม2ใน3สูตร2ใน3สูตร ชุดเด่นก็จะอยู่ในวงกลมนะครับเมื่อนำมาเทียบ ชุดเด่น แต้ม1สูตรแล้วก็เด่นอีก2สูตรนั่นเอง รวมกันเป็น3สูตร ชุดเด่นชน3สูตรก็ได้ตัวนี้นะครับนี่เลย ถ้าชุดเด่นไม่มาก็จะเป็น2ใน3สูตรนี่ใน สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ จากช่อง สูตรหวยไทย ฟรี16พย2567 ตัวล่างสูตรเอก็คำนวณได้ตามนะครับชอบไหนก็เราเอาชุดนั้นได้นะครับตามใจชอบ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ